สวัสดีครับทุกคนมีช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมนะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็จะพิเศษกว่า อี พี ไหนๆนะครับเพราะว่าตัวละครที่ผมเลือกมาหนึ่งหนึ่งในวันนี้เป็นตัวละครสายแท้งนะครับนั่นก็คือโตโร่นั่นเองนะครับผมใช่ครับวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับโตโร่เม็ดส้มหรือว่าโตโร่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมซึ่งประวัติที่เขาส่งมาให้ผมก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับผมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับรถถังฝั่งชนนั่นเองนะครับผมเรียกว่าชื่อนี้คือเป็นสายแท้งแน่นอนนะครับผมเป็นคำพูดในเกมเนาะเวลาแบบเล่นแล้วถึกๆนะครับผมแบบเฮ้ยผมนี่โคตรถึกเลยว่ะรถถังฝั่งชนจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปหนึ่งหนึ่งกับโตโร่เม็ดส้มหรือว่าโตโร่อันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมวันนี้ผมมีขนมแท่งบิสกิตแสนอร่อยมาแนะนำให้ทุกคนอยากได้ชิมอยากได้ลองนะครับนั่นก็คือนี่ Pretz นั่นเองนะครับมาด้วยกันสี่รสชาตินะครับผมก็จะมีอันนี้เลยนะครับผมเป็นรส original นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรสลาบนะครับผมกล่องสีเหลืองนะครับผมตามด้วยอันนี้นะครับผมเป็นรส corn นะครับหรือว่ารสข้าวโพดนั่นเองนะครับกล่องสีฟ้านะครับแล้วก็รสสุดท้ายเป็นต้มยำกุ้งนะครับผมมีด้วยกันสี่รสชาตินะครับบอกเลยว่าอร่อยทุกรสชาติแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมระหว่างที่ผมเล่นหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับผมก็จะกินไปเล่นไปนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสะดวกมากนะครับผมเพราะว่ากินแล้วไม่เลอะมือนั่นเองนะครับผมแถมรสชาติเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าอร่อยเข้มข้นสุดๆเลยนะครับผมลุยได้สุดไม่ต้องหยุดกับเพชรสูตรใหม่แท่งโฮลวีตกรอบมากขึ้นเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมและจะอร่อยมากขึ้นนะครับถ้ากินแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ ดึงมาทีสองชิ้นเลยแล้วก็ อืมอร่อยสุดๆไปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็มารอให้ถึงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็มาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับเขาก่อนที่จะไปเริ่มเล่นหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่กับโตโร่อันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะครับผมรถถังฝั่งชนนะครับผมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อจิ๊บครับ
ขอถามอายุได้ไหมครับว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สามสิบสามแล้วครับ
โอ้สามสิบสามเลยนะครับผมนี่ห่างกับผมสิบปีเลยนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ขอถามเหตุผลหน่อยนะครับผมว่าทำไมถึงชอบเล่นโตโร่ครับผมมันมีแท้งแบบหลายๆตัวเลยนะแต่ว่าคนที่แบบชอบเล่นโตโร่เป็นชีวิตจิตใจเนี่ยหายากมากเลยนะครับ
<laughs> เท่าที่ลองเล่นเล่น roam หลายๆตัวนะครับคือผมเป็นคนแบบชอบเข้า fight เข้าแล้วแบบออกได้โดยที่ว่าไม่ตายอะไรเงี้ยคือโตโร่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดสำสำหรับผมแล้วฮะ
อ่าเรียกว่าเป็นคนที่มีสายเลือดในการแท้งแล้วก็การชนให้เพื่อนนะครับผมไม่ค่อยแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อในเกมเป็นรถถังฝั่งชนนะครับเนี่ย <laughs> งั้นขอถามอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาเก็บแต้มของโตโร่เนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บแต้มยังไงล่ะครับผม
อย่างแรกเลยก็คือผมจะเก็บ rank ใน ในช่วงแบบเก็บเก็บ rank ธรรมดาเลยจนฝ่าแต้มจะตันพอแต้มตันเนี้ยครับก็
อืม
รอพวก ซี โอ วี เปิดพอ ซี โอ วี เปิดเนี้ยครับผมก็จะมาเก็บ rank ใน ซี โอ วี เนี่ยเป็นหลักฮะ
เป็นเทคนิคที่แปลกกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าปกติที่ผ่านมาที่ผมหนึ่งหนึ่งในรายการตบแม่ส้มจะล้มได้ไหมเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่น ซี โอ วี ให้แบบแต้มเยอะๆก่อนแล้วก็ค่อยไปเล่นแรงธรรมดาอันนี้เป็นเคสแรกเลยครับที่เล่นแบบเล่นแรงธรรมดาแล้วก็ค่อยไปเล่น ซี โอ วี โอ้ถือว่าเป็นเทคนิคที่เยี่ยมเลยนะครับเนี่ยโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพร้อมหรือยังครับผม
อ่าพร้อมแล้วครับ
กติกาคือจบบ้านให้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะนานอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราจะใช้ rune อะไรไปสู้กับเขาดีนะทุกคนนี่แล้วกันนะครับ Golden Protect p o w e นะครับผมแล้วก็เอาหัวร้อนไปนะฮะ skin ต้องเป็น skin ไหนเนี่ยถึงจะไหวโอ้โหมันอยู่ skin เดียวไม่ต้องเลือกครับผมเราจะเป็นตำรวจ ไปครับผมหนึ่งหนึ่งโตโร่บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้จะต้องยาวนานอ๋อ ไหนๆก็ยาวนานแล้วขอสักหนึ่งคลิปเลยแล้วกันนะครับ อืมอร่อยจริงๆไม่เลอะมือด้วย อันนี้เราแบบปิดไมค์อยู่นะครับทุกคนเราสามารถแซวเขาได้เขาไม่ได้ปิดไมค์นะ <laughs> เดี๋ยวดู build item กับเลือดเขานะครับผมโอ้โหเลือดเท่ากันเป๊ะ stat เท่ากันทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่ยาวนานผมว่าบิวเกาะไฟน่าจะดีอันนี้ผมแบบก่อนจะมาหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ซ้อมสักเกมเลยนะทุกคนแบบว่าเอาเลยอะเออ <laughs> เบงเบงเบงสิเบงเบงมาดิเออโอ้โหทำไมเหมือนผมสู้ไม่ค่อยได้วะเขาเป็นระเบิดนะแต่ผมเป็นหัวร้อนนะครับผมเก็บยาสิครับรออะไรล่ะ <laughs> ผมว่าขึ้นเกาะไฟชิ้นแรกไปเลยยังไงก็คุ้มนะ เผาแรงเงินเรานำสี่สิบนะครับเพราะว่าเราน่าจะ last shot คลิปได้เยอะกว่า นี่เราเผาทีนี่เห็นไหมเรามีร้อยหนึ่งด้วยทุกคนเราขี้โกงเว้ย เราเผาแรงกว่าเขานี่เลือดเขาลดแล้วเห็นปะดูดูจะครึ่งหลอดแล้วนะ ก็ได้เปรียบอะเกาะไฟอะบอกเลยมาดิ <laughs> เอาเราไปแทงป้อมหน่อยแล้วกันนะ ตีเลยสามสิบสามสิบสามสิบนี่โอ้โหชนส่วนกันเรียกว่าอ่านใจกันออก ชน ตีตีเป็นที่หลังได้เปรียบ มันกัน damage อืม เฮ้ยทารอนผมมาแล้วนี่แหละจังหวะตีบ้านนะผมตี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 พอเถอะ ตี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 เหยียบบับบับ ดูยังไงก็ได้เปรียบรู้สึกได้เลยว่าดูยังไงก็ได้เปรียบ ทีวับลอสครับ มา เหมือนจะไหว ใส่เลยละกันเบ่งทีหลังได้เปรียบจำได้ตี เอาได้เปรียบจริงนะครับช็อตนี้ได้ตีบ้านก่อนหรือเปล่า ตีเบ่ง ตีบ้าน กดหัวร้อน ตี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  ผมว่าผมไหวว่ะผมว่าผมไหวผมกลับไปเก็บยาแล้วผมก็กลับไป ulti ตับตับ บับแล้วผมก็เบ่ง ชนเลยตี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 เบ่งให้ถูกจังหวะเราก็จะได้เปรียบตี แล้วเราเด้งแล้วเราเด้งเราก็หม่งเข้าไปตีตีเราเบ่งจังหวะหลังเราได้เปรียบเราอย่าใช้ skill สองก่อนเราเราก็ใช้แล้วเราก็ใช้กลับ โอ้ย แบบนี้ทั้งวันก็ยังได้มง ตีตีเอาลูกไฟเลยแล้วกันนะครับหนึ่งพันแรงอยู่เบ่งให้ถูกจังหวะ กดหัวร้อนจังหวะนี้ได้ป้อมชัวร์ได้แน่นอนตีตีตีได้แล้วโอ้หนึ่งป้อมของเรา จะเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดอะไรอย่างนี้ ตี ตี ตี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 เบ่งทีหลังได้เปรียบเขามีระเบิดเราต้องหลบให้ได้สัก skill หนึ่งเราก็จะได้เปรียบ ตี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 โคตรถึกโคตรถึก ตีคูดาวนายคูดาวไวมากแดดเหยียบเลยแล้วกันลูกไฟด้วย ตีเบ่งซ้ำอีกทีตีเหมือนเขาโอ้โห amulet เด้งเลือด อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหลอยนานด้วยนะ จนไม่ให้หนีง่ายๆไม่ให้หนีง่ายๆ เพราะว่าเราถึกมาก หลบเข้าไปในบ้านตีตีเขาไปเก็บยาเราจะตีบ้านเขาเก็บยาเราตีบ้านเขาเก็บยาเราตีบ้าน เขาเก็บยาเราตีบ้าน พุ่งออกเบง ตีตีอย่าแล้วโอ้โหเดี๋ยวผมว่าผมไหววะ จริงเฮ้ยผมว่าช็อตนี้มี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 แน่มีเหลืองแน่ปับปับ ปับเบ่งทีหลังได้เปรียบ ชนโอ้โหเขาเคลียร์ creep ว่ะอย่างนี้ผมว่าเราได้เปรียบแล้วล่ะครับทุกคน ตี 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 ชนเข้าไป ตีบ้าน เบงตีเบงตี ตี เบงคีบหมดแล้วตีตีบ้านนั่นแหละ ทีจะร้อยก็เอา เฮ้ยผมมีลูกไฟผมว่าเราได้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  บับบับ บับโอ้โหไม่ได้เลือดยังไม่พอยังไม่พอต้องอีกนิดนึงถ้าเป็นระเบิดก็ไหวอยู่หรอกแต่มันไม่ใช่นะสิ ขอกัดเพชรอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับผม เกมมันยาวนานอ่ะเออ คือ อ่ะปล่อยตีไปเลยแล้วกันนะฮะ มา รส original กัดสักคำ อืมดีจริงๆที่เลือกโตโร่มา ส่วนอันนี้เป็นรสครอนนะครับ อืม คือเหนื่อยแล้วอะตอนนี้คือเหนื่อยแล้วอะ <laughs> ไม่ไม่ skill กันแล้วอะอืมอร่อยทุกรสไม่มันมือด้วย ดี อืม นานจริงๆผมจะตายแล้วผมว่าผมต้องเล่นแล้วแหละ สาย super slow เตะเตะเตะ <laughs> เดินไม่ออก เตะ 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 โอ้ อ่ะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจังหวะนี้นะครับดาบแดงครับผมเราจะตีแรงขึ้น หมดแล้ว ตี ตีไม่เข้า นี่ดาบแดงนะเนี่ย อ่ะเพิ่มอีกอันหนึ่งเจาะเกาะ มา ลามาสะลุยโตโร่สายตี สู้เขา ตีเฮ้ยตีแรงแล้วนะตีแรงแล้วนะตีแรงแล้วนะตีที่สามร้อยแล้วนะครับ ตี เขาจะเก็บยาแต่เขาก็น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเบ่งให้ถูกจังหวะเราก็จะสู้ได้ตี ไปตีแรงอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไปตีตีตีเบ่งให้ถูกจังหวะครับ กะจังหวะให้ดีแล้วเราจะมีชัยกดหัวร้อนเลยละกัน เบ่งทีละพันนะเนี่ยแรงอยู่นะเนี่ย เบ่งให้ทุกจังหวะครับ เราจะใช้จังหวะที่เขาเบ่งพอเขาเบ่งเราค่อยกดสองเก็บ skill ไว้ เขาน่าจะ skill หนึ่งหนี เฮ้ย first blood ชัวร์ ชน first blood เบ่งให้ถูกจังหวะเราก็จะตามได้เอ้ยเอ้ยอย่านะ ทีเดียว ตายเถอะ โอ้ no เลือดเด้งแล้วตายเองด้วยนะเนี่ย no หนีเร็วกินง่ายโอ้โหทีเดียวเองนะ คือถ้าถ้าเราจะจบอะตอนนี้เราผมว่าเราชนะแล้วเว้ยก็คือเพราะว่าเรามีป้อมอยู่หนึ่งป้อมไงยังไงเราไปตีตอนนี้เราก็ได้เปรียบตีแล้วหนีตีแล้วหนีอะ ยังไงก็ชนะละอันนี้ดีเปล่าวะ อาจจะดีก็ได้นะมีเวลาลองเยอะครับจริงๆอะอยากลองอะไรลองเลยเหมือนแข่งกันหา build item ที่ดีที่สุดอะตอนนี้ mana เขาจะหมดแล้วนะ อาจจะไหวอาจจะได้หรือเปล่า mana เขาหมดแล้ว โอกาสมาแล้วทุกคน mana ผมก็จะหมดเหมือนกัน รถเข้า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 ต้องไวรถเข้าต้องตีให้ไว ไม่ไหวแล้วว่ะผมว่ามันนานเกินไปแล้วมันสามสิบนาทีแน่ดูทรงอ่ะ ไอ้หัวข้าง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 หนีดีกว่า ผมลองเล่นสายเผาดูดีกว่า อยากรู้ว่า มันเบ่งทีเท่าไหร่ถ้าเราหนังสีเขียว skill สองมันเป็นเวทไงผมอยากลอง บึก ร้อยห้าสิบ เหมือนจะไม่ไหว ผมว่าเรากลับไปสายธรรมดาของเรานั่นแหละดีแล้วอย่าหาอะไรที่มันพิสดารแบบนี้เลยไปครับทุกคนระหว่างนี้เราก็ ชิม แล้วก็กินเพรสให้ครบทุกรสนะครับอันนี้ก็เป็นรสต้มยำกุ้งนะครับผมอ่ะ อืม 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 รสชาตินี่ รู้สึกถึงต้มยำกุ้งเลยนะครับเนี่ยมือก็ไม่ค่อยมันด้วย อืมนี่เป็นรสคอนนะ อืม อันนี้รสลาบนะครับผมอืม อืม และรสสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดก็ original นะครับผม นี่เลย อืม อืม ผมว่ามันนานเกินไปแล้วแหละมันสามสิบนาทีแล้ว น่าจะถึงเวลาที่เราจะต้อง จบเกม ไปจบเกมดีกว่าเหนื่อยแล้วอ่ะ ตีบ้าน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 สี่สิบหมัด ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน ตีบ้านตีบ้านเบ่ง ตีบ้าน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 บ้านที่จะเข้าตีบ้าน ตีบ้าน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 กูตาย กูตาย อะตุ่มตุ่มอะตุ่ม ผมวิ่งไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าระหว่างทางน่าต้องเคลียร์คลิปด้วย ไปผมไม่อาร์มครับผมว่าทัน เฮ้ยเขาจะจบเราแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราจะโดนจบก่อนแล้วทุกคนเราจบอ๋อเราแพ้ อะไรวะเนี่ยแพ้เฉยเลย โอ้ประมาทเกิน แพ้เฉยเลย
โคตรเหนื่อย
เหนื่อยจริงครับครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ยอมครับยอมเลยนานเกินแต่ก็เพลินดีนะครับพี่ ตีกันไปสามสี่แสนเลยนะ
ครับ นี่ถ้าใจไม่รักโตโร่จริงเล่นไม่ได้นะ
น่าจะเป็นประวัติศาสตร์การหนึ่งหนึ่งที่ยาวนานที่สุดแล้วนะครับผม
โอ้
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งกับโตโร่นะครับผมก็แพ้นะครับผมก็อยากจะให้พี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยนะครับว่าอยากจะไปดูโตโร่อันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยไปดูได้ที่ไหนบ้างนะครับผม
อ่าเป็นช่องทาง TikTok นะครับ โตโร่ underscore no หนึ่งนะครับ
อืมโตโร่ underscore นหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมที่มาร่วมเล่นสนุกกันเป็นเกมที่ยาวนานจริงๆนะครับผม
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งโตโร่เม็ดส้มนะครับผมเรียกว่าเป็นการดวลหนึ่งหนึ่งที่ยาวนานมากเลยนะครับผมส่วนฝ่ายที่แพ้ก็เป็นผมเองนะครับผมเรียกว่าโดนคิวไม่พอโดนตีบ้านแตกด้วยนะครับผมระหว่างที่เราเล่นไปก็เรียกว่าเล่นไปกินไปชิลเลยนะครับผมไม่เลอะมือนะครับแถมอร่อยทั้งสี่รสชาติเลยนะครับผมแล้วก็ดีไซน์เขาเนี่ยก็เรียกว่าออกแบบมาได้ cool มากเลยนะครับนี่นะครับผม แต่ที่สำคัญนะครับสามารถพกพาได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามห้างหรือว่าร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยนะครับราคาแค่เพียงสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมและสุดท้ายเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอยากให้เป็นหนึ่งหนึ่งกับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ต่อได้เลยนะครับ